พระศาสดาตรัสในเรื่องของฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายหรือที่เรียกว่ากามโภคีพระองค์ตรัสเรียกว่ากามโภคีผู้บริโภคกามชั้นเลิศนั้น ทำตัวอย่างไร พระองค์ให้ปฏิบัติสี่อย่างแค่นั้น นะ หนึ่งคือหากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัด เราหากินด้วยสัมมาอาชีวะ นะ แล้วก็อย่าเครียดครัดมาก นะ ถ้าเราทำได้ข้อนี้ ก็ควรได้รับการสรรเสริญในฐานะที่หนึ่ง ฐานะที่สองเนี่ย พระองค์บอกว่าทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ เราหากินโดยเป็นธรรมแล้วไม่เครียดครัดแล้วเนี่ย ต้องรู้จักทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำด้วย